สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้ Kru Jai จะมาทำ ผัดปลา ปลาที่ Kru Jai แช่แข็งไว้วันก่อนนั่นแหละนะคะเอามาชุบแป้งก่อนอันนี้ Kru Jai ใช้แป้งข้าวโพดอะค่ะ แป้งข้าวโพดหรือแป้งทอดกรอบที่เรามีที่บ้านก็ได้แต่อันนี้ Kru Jai มีแป้งข้าวโพดก็เลยเอาแป้งข้าวโพดชุบ ไม่คิดว่ามันร้อนเลยนะ ไม่ร้อนนะลูกรอน้ำมันมันร้อนนะคะเพื่อนๆ มันลุ้นกันนะคะว่ามันจะกินได้ไหม <laughs> มันลุ้นว่ามันจะกินได้ไหม กินได้แหละ เพราะน้ำมันทำไมไม่ร้อน เอาร้อนแล้ว ร้อนแล้ว ใส่ลงไปอย่างนี้ค่ะ มันจะเยอะไปไหมเนี่ยลูก เยอะอยู่นะเอาจานเดียวพอนะลูก แต่ก็ทอดหมดเนี่ยนะ ทอดหมดนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ้ะ ลูกจ้า เวลาเราทอดเสร็จเราก็เอามาใส่กระชอนให้มันสะเด็ดน้ำมันนะคะ ลุ้นลุ้นเพื่อนๆจ๋า ลุ้นว่ามันจะอร่อยไหม อร่อยเลยค่ะ เคยทำอยู่ แต่เวลา Kru Jai ทำอาหาร Kru Jai จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทำก็ปรุงรสตามใจชอบค่ะ อยากกินอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะเพื่อนๆจ้ะ เราไม่อยากกินอะไรเราก็ไม่ใส่ <laughs> สูตร Kru Jai นะง่ายๆเราอยากกินอะไรเราก็ใส่อันนั้น เราไม่อยากกินอะไรเราก็ไม่ใส่ ค่ะเพื่อนๆจ้า นี่ Kru Jai จะผัดแล้วนะคะ ใส่น้ำมัน Kru Jai เอาน้ำมันเก่าที่ทอดปลาเมื่อกี้นั่นแหละ ใส่ไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆ แล้ว Kru Jai ก็จะใส่กระเทียมลงไป ใส่กระเทียมลงไปนะหอมแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้วอ่อนไฟเบาไฟก่อน รู้สึกไฟจะลวก Kru Jai ร้อน เนี่ยค่ะ หอมแล้วค่ะ ทำง่ายๆ Kru Jai ก็จะใส่ ปลา ที่เราพักน้ำมันไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ปลาลงไป ใส่ปลาลงไปแล้วก็ใส่ ปรุงรสด้วย น้ำมันหอย เพื่อความแซ่บนัว ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย แล้วก็ซีอิ๊วขาว โอ้ซีอิ๊วขาวแล้วซีอิ๊วดำอ๋อซีอิ๊วขาวถูกแล้วโอ้ยตกใจหมด นึกว่าเป็นซีอิ๊วดำ แล้วก็ น้ำปลานิดนึง กลัวมันจะเค็มใส่นิดเดียว น้ำปลานิดนึงค่ะเพื่อนๆจ๋า ปลาสุกแล้วใช่ไหมคะแล้ว Kru Jai ก็จะใส่ไอ้ เนี่ยนางเอก ขึ้นช่าย จริงๆแล้วต้องมีหอมหัวใหญ่เนาะ แต่ Kru Jai ไม่มี Kru Jai ก็ไม่ใส่ ไม่เป็นไร ทำเองอร่อยเองค่ะ โอ้กลิ่นหอมฉุยเลย รับรองอร่อยค่ะเพื่อนๆจ๋า ทำเองอร่อยเองเสร็จแล้วเพื่อนๆง่ายง่ายมาก อันนี้เป็นพริกไทยค่ะ ใส่พริกไทยให้มันหอมค่ะ จะใส่พริกไทยไปเพื่อดับกลิ่น คาวปลานะคะ แค่นี้ค่ะหอม หอมแล้ว Kru Jai ปิดไฟแล้ว หอมพริกไทย หอมพริกไทยห่วยห่วย หอมพริกไทยหอมพริกไทย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยว Kru Jai หาจานมาใส่ก่อนนะ หาจานมาใส่ก่อน ลูกจ้าจานแม่ จ้าเพื่อนๆเนี่ยเสร็จแล้วผัดปลา Kru Jai ง่ายมาก ใส่สีแดงลงไปเพื่อความสวยงาม นี่ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าง่ายมากเลย ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาดูคลิป Kru Jai ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์ให้ Kru Jai ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ Kru Jai ค่ะขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆจ้ามากินด้วยกันอร่อยอร่อยค่ะเพื่อนจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายรักทุกคนนะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ Kru Jai มีอาหารเย็น มีผัดปลาใส่ใบคื่นช่ายนะคะผัดปลาใส่ใบคื่นช่ายแล้วก็อันนี้ของชอบ ตำแตงค่ะ อันนี้ตำแตง วันนี้อาหารเยอะ อันนี้ลูกสาวมาอาหารเยอะอันนี้ยำเส้นหมี่ค่ะยำเส้นหมี่กับแคบหมู ค่ะเพื่อนๆจ้ะ มากินข้าวด้วยกันเพื่อนๆเพื่อนๆจ้ามากินข้าวนำกันเลยจ้าเด้อ อัน มันเป็นข้าวดอกอีหยังก็ ยำหมี่จ้ะ ยำเส้นหมี่ใส่แท่นข้าวจ้ะกินกับผัดปลากับตำแตง กินกับหยังก็แซ่บจ้ะ จ้าเพื่อนๆจ้า มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง พี่น้องจ้ามากินข้าวแลงนำกันแซ่บๆเห็นกับข้าวกับน้ำลายไหลเด้อ Kru Jai กัน <laughs> จ้าเพื่อนๆจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งคลิป Kru Jai เด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสุขคนนะจ้าโชคดีสุขคนนะจ้า